สวัสดีค่ะ มาดูราคาทองคำกันต่อนะคะ วันนี้วันที่ สิบสอง พฤษภาคมนะครับ กรอบราคาของ time frame วัน เอ่อ daily วันนี้ดูเปลี่ยนไปไหม เปลี่ยนไปนะทุกคนกรอบด้านบนมันหายไปนะคะ แต่ว่ายังมีกรอบแข็งแรงคือ สองศูนย์สี่แปด นะครับ ที่เป็นระดับ weekly เลยทีเดียวกับ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ นะคะ ที่เป็นระดับ monthly นะคะ แล้วก็กรอบล่างของ time frame daily เนี่ยยังเป็นที่เดิมคือ หนึ่งเก้าเก้าเก้าจุดสามสี่ ซึ่งเราลุ้นให้มัน test ตั้งแต่เมื่อวานยังมาไม่ถึงเลย วันนี้จะถึงไหมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ โอเค วันนี้เห็นสัญญาณอะไรที่แท่งของเรามีรูปร่างแปลกๆ คือรูปลูกศรกดดันที่แท่งสีแดงนี่หมายความว่าวันนี้นะคะ แท่งราคาของ Time Frame Daily มีแรงกดดันฝั่งขาลงนะคะ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แล้วพอไปดูแรงซื้อแรงขายเนาะ แรงขายก็ก่อตัวมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว จอจะเต็มอยู่แล้วเต็มคือต้องปรับตัวลงมา สุดกว่านี้นะคะ อันนี้ก็ ลุ้นกันทั้งวันนะคะว่าเฮ้ยลงไป test เถอะมาลุ้นมาหลายวันแล้วอะไรอย่างเงี้ย โอเค ถ้าเป็นมุมมอง daily ก็ยังมีโอกาสอยู่นั่นเองนะคะ ไปช้าไปเร็วไปเช็ค สี่ชั่วโมงก่อน ถ้า frame สี่ชั่วโมงนะคะ วันนี้เซตกรอบอยู่ระหว่าง สองศูนย์สี่หนึ่ง กับ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะ เมื่อวานช่วงข่าวเราก็ลุ้นอยู่ว่า เอ้ย ราคาเนี่ยจะขึ้นไปทำ เอ่อ ไป test กรอบ สองศูนย์สี่แปด แล้วจะหลุดหรือเปล่านะคะ ปรากฏว่าขึ้นมาถึงแค่ สี่หนึ่ง แล้วก็นะ ถอยกลับลงมานะคะ เป็นทรงเดิมอีกแล้วหลังข่าวแบบข่าวดึงขึ้นนะ แล้วพอหลังข่าวจบนะครับ ราคาก็เทลงมาแล้วลงมากกว่าขึ้นเนี่ย เป็นลักษณะเหมือนกับว่า พอข่าวจบแล้วนักลงทุนก็เทขายทำกำไรอะอะไรประมาณเนี้ย แล้วราคาวันนี้ก็เป็นทรงแบบอุ๊ยขอปรับฐานดีกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ล่าสุดนะคะ แท่งราคากำลัง test กรอบล่างของ time frame สี่ชั่วโมงที่ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะคะ แล้วก็ เอ่อเป็นการลงมา test ระดับ แอล เอ็ม เอ สองร้อย ของ time frame สี่ชั่วโมงพอดีเนาะ ก็เนี่ยแท่งก็ย่อนขาลงมาใต้ support นี้นะครับ ก็รอดูจบแท่งนะ ถ้าจบแท่งนี้นะครับ ราคาเนี่ยสามารถที่จะเปิดตัวแล้วก็พยายามเอ่อแรงขายมาต่อ พยายามที่จะปรับตัวลงต่อได้เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะลงมา test ตรงนี้ค่อนข้างสูงกว่านะครับ แต่ในกรณีที่แบบว่าเฮ้ยจบแท่งแล้วก็ยัง rebound ขึ้นมาเหนือ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง เนี่ย ต้องไปลุ้น time frame ย่อยนะว่าขึ้นไป test แนวต้านเล็กๆสักแนวแล้วไม่ผ่านแล้วค่อยตบลงใหม่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันกำลัง test แอล เอ็ม เอ สองร้อย ของ สี่ชั่วโมง มันก็จะทำสองอย่างคือมันจะผ่านตรงนี้หรือมันจะเด้งเชือกขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตัวปัจจัยที่เราต้องดูก็คือการ confirm ของแท่งราคากับ การมาต่อของแรงขาย โอเค time frame สี่ชั่วโมงตอนนี้แรงขายก็ค่อนข้างเยอะอยู่ทีเดียวนะคะ แรงซื้อไม่มี แต่ราคาอาจจะเริ่มชะลอตัวลงเล็กน้อย สัญญาณ blue dot มาแล้วนั่นเองนะครับ ก็จุดลุ้นก็เหมือนที่เราบอกนั่นแหละ อ่ะทีนี้ไปลุ้น time frame ย่อยหน่อยว่ายังไง ตอนนี้ time frame ย่อยอย่าง เอช หนึ่ง นะคะ ราคาทรงตัวอยู่ในกรอบแคบๆ ระหว่าง สองศูนย์หนึ่งเจ็ด กับ สองศูนย์ศูนย์ห้า นะ เมื่อวานเราลุ้นให้เขาหลุดให้ให้เขาลงมา test สองศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ แล้วก็เลเวลถัดไปที่เราเล็งไว้ว่ามีโอกาสลงมา test คือ สองศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ test ไกลมากเลยนะครับ มาถึง สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง เลยทีเดียว แล้วก็เมื่อช่วงเช้าตบลงมาต่อที่ สองศูนย์ศูนย์ห้า เล็งถัดไปคือแบบเฮ้ยมาฟาดตรงนี้เถอะก็ยังลีลาอยู่นั่นเองนะครับ สองศูนย์หนึ่งเก้า เอ้ย สอง สองพัน หรือว่า หนึ่งเก้าเก้าเก้า ของเรานี้ยังรออยู่นะ ยังมีความหวังเลยทีเดียว มาดู สามสิบ หน่อย สามสิบ ก็นะ ราคากำลังทรงตัวเลือกเลือกทางอยู่นะคะ ว่าจะจะโผล่ขึ้นข้างบน สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง หรือว่าลงใต้นั่นเองนะครับ เอางี้วิธีดูนะครับ ราคากำลัง consolidate อยู่บริเวณนี้หลังจากที่ทิ้งตัวลงมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ค่อยๆ sideway ดันลงเนี่ย เพราะฉะนั้นราคามันดูเหมือนแบบ เอ่อ เริ่มอ่อนแรงในการลงอะ่ะ เพราะฉะนั้นในกรณีที่มันอ่อนแรงแบบนี้ ถ้ามัน rebound ขึ้นได้นะ เอ่อ ราคาไม่ควรยืนเหนือบริเวณนี้นะ ถ้าอยากจะลงไป test หนึ่งเก้าเก้าเก้า ให้จบเหมือนแรงเชียร์ของเรา ย้ำนะว่าแรงเชียร์ของเรา <laughs> ไม่ใช่แรงเชียร์คนอื่นนะ ความคิดเห็นส่วนตัวล้วนเลยนะ ราคาไม่ควรจะ เอ่อ test เอ้ย ไม่ใช่ ราคา test ได้แต่ไม่ควรจะยืนเหนือบริเวณนี้นะคะ สองศูนย์สองหนึ่งจุดสี่เจ็ด โอเค เพราะฉะนั้นในกรณีที่แบบอย่างที่บอกว่าถ้าจบแท่ง สี่ ชั่วโมงแล้วพยายามปีน สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะ เลเวลถัดมาของ resistance สำคัญก็คือ สองศูนย์หนึ่งเจ็ด กับ สองศูนย์สองหนึ่ง ไม่ควรยืนแถวนี้นะ ถ้าจะตบลงไป test ข้างล่างให้จบ แต่ว่าถ้ายืนแถวนี้ได้เนี่ย ราคาก็มีโอกาสที่จะวิ่งกลับเข้ามาวิ่งในกรอบ สี่ ชั่วโมงเนาะ ซึ่งกรอบราคา สี่ ชั่วโมงตัวนี้ก็อยู่ระหว่าง สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง กับ สองศูนย์สี่หนึ่ง นั่นเองนะครับ ถ้าปีนเหนือบริเวณ สองศูนย์สองหนึ่ง ได้นะครับ เลเวลถัดไปของ resistance สำคัญของเราก็ตรงนี้เลยนะจ๊ะ สองศูนย์สี่หนึ่ง กับ สองศูนย์สี่แปด เลย โอเค ทีนี้เห็นทรงแล้วล่ะว่า เอ้ย อยากจะลงไป test กรอบล่างให้จบหรือว่าลีลานิดนึงนะ ตามที่เราบอกนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาเช็คระยะสวิงของเขาด้วยดีกว่า โอเค ตอนนี้เราเห็นกรอบบนของระดับ time frame daily แล้วนะครับ เป็นซ้อนอยู่ที่เดียวกันเลยนะครับ กับ time frame เอ่อ กรอบราคาระดับ time frame monthly นะ โอเค Monthly หรือ weekly เออ อยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ด้วยกัน <laughs> เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว channel ราคาของ time frame เอ่อ daily คือ ห้าพัน กว่าจุดนะคะทุกคน แล้วมันเข้าใกล้ข้างล่างเนี่ย ก็ดูดลงมาเถิดนั่นเอง ถ้าหลุดลงไปข้างล่างได้อีก วันนี้มีข่าวอยู่นะ ช่วงตลาดนิวยอร์กนะ ถ้าหลุดเอ่อหนึ่งเก้าเก้าเก้า ลงไปได้อีกนะคะเลเวลสำคัญของ support นะคะ ก็คือสุดระยะสวิงรายวันเลยที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะคะ แล้วก็แบบเฮ้ยถ้าอยากจะเทแบบให้จบจบเลย เทขายทำกำไรดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ support สำคัญถัดลงไปอีกคือ หนึ่งเก้าหกเก้า นะคะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเทรดรายวันนะครับ เราก็มองแค่สุดระยะสวิงนะคะ ในกรณีที่เขาหลุด หนึ่งเก้าเก้าเก้า โอเค แล้วทีนี้มาดูข้างบนนะครับ แนวต้านเมื่อกี้เราบอกไปแล้วนะว่าตรงไหนสำคัญนะครับ แนวเลเวลสำคัญวันนี้ไม่ควรผ่านคือ สองศูนย์สองหนึ่ง ในกรณีที่อยากจะลงต่อ แต่ถ้าปีนนี้ก็เอ้ย กลับมาวิ่งในกรอบดีกว่า แล้วถ้าถ้าวันนี้มีข่าวอะไรพลิกผันนะคะ เพราะว่าก็ยังมีหลายเรื่องที่วิตกกังวลกดดันตลาดหรือว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์แปลกๆ <laughs> ก็พร้อมที่จะขึ้นได้อยู่ เพราะว่าจริงๆแล้วก็ถึงจะอย่างมาเป็นขาลงครั้งแรกนะทุกคน แต่มันก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นั่นเองนะครับ โอเค resistance สำคัญถัดจาก สองศูนย์สี่แปด นะคะ ถัดมาคือ สองศูนย์ห้าสอง นะคะ แล้วก็ถัดขึ้นมาคือ สองศูนย์เจ็ดศูนย์จุดสามหก นะ ซึ่งสุดระยะสวิงรายวันด้านบนก็สุดแถวนี้พอดีเลยนะครับ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ ถึง สองศูนย์เจ็ดหนึ่ง นั่นเองนะคะ แล้วก็ all time high ของเรานะครับ อยู่ที่บริเวณราคา สองศูนย์แปดศูนย์ นั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็นะคะฝั่งขาลงดูได้เปรียบนะคะ เพราะว่า time frame ใหญ่อย่าง Daily นั้นแรงขายค่อนข้างเยอะเนาะ แต่ว่าจังหวะในการไปของเราก็ให้สังเกตตามที่เราอธิบายไปแล้ว แล้วก็เย็นนี้มีข่าวนะครับ ช่วงตลาดนิวยอร์กก็ระมัดระวังข่าวด้วย วันนี้วันศุกร์แล้วนะ ลาไปแล้ว บ๊ายบาย